สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับคุณครูพี่เบสนะครับจะพาทุกท่านนะครับมาพบกับหลักสูตรนวัตกรรมปัญญาประดิษฐ์นะครับในงานแสดงผลงานของโรงเรียนเซนต์เทเรซาครับยังไงทุกคนไปชมกันครับ
ระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 เรามีการเรียนการสอนวิชาวิศวกรรมปัญญาประดิษฐ์สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กๆได้นำความรู้จากอาจารย์ผู้สอนไปเขียนโค้ดและประดิษฐ์ชิ้นงาน เพื่อต่อยอดเป็นอาชีพในอนาคต ในวันนี้เด็กๆได้นำชิ้นงานมานำเสนอเพื่อให้เห็นชิ้นงานที่เด็กๆได้เรียนไปและนำมาประดิษฐ์ชิ้นงานต่างๆ ที่มีคุณค่าและก็มีประโยชน์ คุณครูของเราได้เป็นผู้ให้คำแนะนำโรงเรียนเซนต์เทเรซามีความภาคภูมิใจในเด็กๆเหล่านี้ แล้วก็ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ให้การสนับสนุน แล้วก็ไว้วางใจให้เด็กๆมาเรียนในโรงเรียนของเรานะคะ เราเชื่อมั่นว่าลูกๆของเราจะเติบโตเป็นคนที่ดีของประเทศชาติ และเป็นคนดีของสังคมค่ะ
สวัสดีครับผมคุณพ่อเอกรัตน์หอมประทุมนะครับผู้อำนวยการฝ่ายการศึกษาโรงเรียนในสังกัดอัครสังฆมณฑลกรุงเทพวันนี้ดีใจที่มีโอกาสมาร่วมงาน Saint Theresa Innovation Fair นะครับแล้วขอบคุณบริษัทเอมมาลิสนะครับที่ช่วยกันพัฒนาทำให้การศึกษาของเราเนี่ยมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นโรงเรียนเซนต์เทเรซาจัดงาน Innovation Fair มาครั้งนี้ครั้งที่ 2 ครั้งที่1เนี่ยพ่อก็มาแล้วก็เห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าประทับใจแต่บอกตรงว่าครั้งนี้ครั้งที่ 2 ประทับใจมากกว่าครั้งแรกเนื่องจากเห็นถึงการพัฒนาของเด็กกับการพัฒนาเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าและสำคัญคือว่ามันสามารถนำไปใช้จริงได้ในชีวิตและเหนือสิ่งอื่นใดได้คุยกับผู้บริหารเอมม่าซะว่าก็ยืนยันว่าจะพยายามทำไงก็ได้ให้เทคโนโลยีมีประโยชน์ต่อมนุษย์และก็โลกอย่างแท้จริงอันนี้ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ครับก็ขอสวัสดีครับคุณพ่ออภิเดชสุภาจักรนะครับซึ่งก็เคยดำรงตำแหน่งนะครับเป็นผู้แทนผู้รับอนุญาตนะครับของที่โรงเรียนเซนต์เทเรซาแห่งนี้นะครับพ่อก็ดีใจแล้วก็บวกภูมิใจด้วยนะครับที่ได้มีโอกาสได้กลับมานะครับที่โรงเรียนเซนต์เทเรซาอีกครั้งหนึ่งเพื่อร่วมงาน Innovation Fair โรงเรียนเซนต์เทเรซาพ่อรู้สึกถึงความภูมิใจกับบรรดาเด็กๆนักเรียนของที่โรงเรียนเซนต์เทเรซาด้วยสิ่งที่เด็กเองนั้นรู้สึกมีความสุขเขารู้สึกชอบในการเรียนแบบนี้ทางโรงเรียนเองและพ่อเองซิสเตอร์เองก็เลยร่วมนะครับในการสนับสนุนส่งเสริมพวกเขาจากสิ่งที่พ่อเองก็ได้มาพบและได้เห็นถึงผลงานนะครับที่เขาได้ทำเป็นครั้งที่2นะครับพ่อก็ถามเขาว่ามีความภูมิใจไหมเขาก็บอกว่าเขาก็ภูมิใจสิ่งที่เขาเองเขาคิดว่ามันเป็นการจุดประกายที่ทำให้เขารู้สึกได้พัฒนาศักยภาพซึ่งมันแฝงอยู่ในตัวของเขาและเขาก็สามารถใช้ความรู้ความสามารถเทคโนโลยีในปัจจุบันนะครับเพื่อต่อยอดสำหรับเขาในอนาคตนี่แหละจึงเป็นสิ่งที่พ่อเองก็รู้สึกภูมิใจเพราะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นประโยชน์และมันเป็นอนาคตสำหรับพวกเขาในการที่เขาจะได้สามารถเติบโตก้าวหน้าและใช้สิ่งที่เขาพัฒนาการเรียนการสอนนี้เพื่ออนาคตของเขาต่อไปในสังคมท่านนักบุญเทเรซาได้อวยพรนะครับพวกเราทุกคนจะได้ประสบความสำเร็จการก้าวหน้าแล้วก็บรรลุถึงเป้าหมายปลายทางที่พวกเราต้องการก็ขอให้สำเร็จทุกประการนะครับขอนักบุญเทเรซาและก็พระเจ้าอวยพรนะครับพวกเราทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมครูเป็ดบนชีพศิวศินางกูลนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่โรงเรียนเซนต์เทเรซาหนองจอกครับ ได้มาดูงานการแสดงโครงงานของน้องๆ ชั้นม.5 กับม.6 นะครับ ผมอยากจะบอกว่าอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยของเรื่อง Active Learning Active Learning คืออะไร Active Learning คือการที่ทำให้ผู้เรียนเนี่ยเขาอยากเรียนรู้ด้วยความกระตือรือร้นของตัวเขาเอง ซึ่งพอเวลาเราโยนโจทย์ให้เขาได้เรียนด้วยความกระตือรือร้นเองเนี่ยสังเกตได้เลยว่าเด็กๆเขาจะมีความตั้งใจ มีความสนุก มีความมุ่งมั่น แล้วก็เราจะได้อะไรใหม่ๆ จากมุมของเด็กที่บางทีเราก็นึกไม่ถึงนะครับ ผมอยากให้การเรียน Active Learning บวกกับเทคโนโลยีแบบนี้เกิดขึ้นกับโรงเรียนจำนวนมากๆ นอกเหนือจากที่เซนต์เทเรซาหนองจอกแล้วก็อยากให้ทุกโรงเรียนเนี่ยได้มีการเรียนแบบ Active Learning บวกกับการใช้เทคโนโลยีแบบนี้ ก็หวังว่าการศึกษาไทยเราจะก้าวไปสู่จุดที่เป็น Active Learning จริง ๆ ได้นะครับ ขอบคุณครับ